สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน American Theft แปดสิบ หรือว่าหัวขโมยอเมริกันในยุค แปดสิบ นะครับ แค่ชื่อเกมก็แบบอะไรวะ <laughs> ซึ่งเห็นลักษณะของเกมแล้วเนี่ย มันไม่ได้แค่แบบเหมือนเกมย่องเบาขโมยของธรรมดาครับ มันมีเรื่องของเลเวล เรื่องของการขโมย เรื่องของการปลอมตัว เรื่องของการสะสมทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะครับผมและที่สำคัญนะครับ มันเหมือนไม่ได้ทำออกมาขำๆครับ เหมือนออกแบบมาจริงจังเลยว่าฉันอยากให้เกมเนี้ยมันออกมาดีนะครับเขาเป็นผู้สร้างเดียวกันกับ Thieft Simulator นะครับเหมือนเขายกเครื่องระบบนะครับให้มันดูไปอีกแนวหนึ่งไปนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับไปะลอง new game กันดูนะครับ โอเคครับ เปิดขึ้นมากราฟิกยอมรับว่าอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ ดูมีความแบบ <laughs> อย่างกับ จี ที เอ โดยเอฟเฟกต์ฝนสิ ครับ
You know what I like about you, Jack?
<laughs> รู้ไหมฉันชอบนายตรงไหนแจ็ค
You know how to keep things off the books.
นาย เป็นคนที่ใจถึงกล้าทำผิดกฎหมายอ่ะ
Try to go up the balcony.
ลองพยายามปีนไปที่ระเบียง
Go down that hall.
แล้วก็ลงไปที่โถงทาง เดิน
The safe will be in his room.
เซฟอยู่ในห้องนั้นแหละ
You know what to do.
นายรู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมล่ะ การน่าจะเป็นคนวงในนะครับ ที่น่าจะเป็นแหล่งข่าวว่าเราขโมยของและเขาเป็นที่ปล่อยของนะครับ ลักษณะนั้นครับ วงในเขาคุยกันนะครับ เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับผม เราคือแจ็คหัวขโมยที่เข้าสู่คฤหาสน์สักอย่าง หวังว่าจะสนุกนะครับ <laughs> เล่นอย่างอื่นนอกจากเกม horror บ้างนะครับ จะได้หาอะไรบันเทิงเริงใจ ไม่ต้องวิ่งไปโดนผีหลอกอย่างว่างเปล่านะครับ แต่จริงๆก็ถือว่าทำออกมาดูดีมากเลยนะ จากจุดนี้ ประตูล็อกแต่ว่าหน้าต่างน่าจะปีนเข้าไปได้ มาครับ เข้าไปข้างในแล้วก็ทำการตามการ์ดไป สถานะผมอาจจะบังนะครับ แต่ผมในสถานะนะครับ trespassing หรือว่าบุกรุกพื้นที่นะครับ เราสามารถทำการกด C เพื่อ sneak กด shift ในการ sprint แต่จะมีเรื่องของระดับเสียงนะครับ ทางตรงนี้ที่ผมเห็นนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งนั่งยองนะครับ เสียงก็จะยิ่งเบา กด space ปีนผ่าน อุ้ยห้องน้ำอ่างโคตรใหญ่นะครับ คลิกขวาเพื่อซูม อ๋อ นี่สลับหัวไหล่ โอเค งั้นตามเดิมนะครับ ออกจากห้องน้ำไปก่อน เข้าไปข้างในแล้วตามการ์ด มีอะไรให้อ่านไหม อะไรที่หยิบได้หรือเปล่า โอ้ อันนี้ได้ครับ เหมือนจะเป็นที่ตกแต่งเหรอครับ รูปผู้หญิง อ๋อ หรือมูลค่า อันนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอ เกมมันดูมีความเหมือน จี ที เอ เนาะ แต่ว่าเป็นยุคแบบเก่าๆ แปดสิบ นะครับ อ่ะ เจอรปภแล้วครับ เข้าไปตีท้ายทอยได้ไหมครับ สับโชะไปเลยทีเดียว
I better hide.
ควรซ่อน
Wait him out.
รอเขาไป อ่า คือผมดูคอนเซปต์เกมมันดูเหมือนไม่ได้ทำมาปั่นๆอ่ะ มันตั้งใจทำนะ มีความกล่อมเกลากด E เพื่อซ่อน อ่า เดินไปตรงประตู ตรงนี้ละ ไป ไปที่เตียงนะครับ แล้วก็มองหาเซฟ ซึ่งผมจะรู้ว่าเตียงอยู่ตรงนี้ ระหว่างทางผมแวะเก็บของได้ไหมอ่ะ ไปขากลับขากลับขากลับก่อนนะครับ แต่ก็อยากได้ของติดไม้ติดมือบ้างจัง แต่กลัวไม่รู้ในเซฟอะมันจะมีของหนักของเยอะแค่ไหนอ่ะ โอ้
A painting of himself in his bedroom?
เป็นรูปวาดเขาเองในห้องนอนเนี่ยนะ
Must be how he gets in the mood.
โอ้ คงเป็นคนที่อารมณ์ขันน่าดู อะ หมอบลงไปที่พื้น เอาเชียร์โดนจับบอ <laughs> ของเต็ม กระเป๋าเลย
You must be new here,
แกคงจะเป็นคนหน้าใหม่ที่นี่สินะ
'cause you see,
อ่าเห็นแล้ว
this here's the mayor's house.
นี่เป็นบ้านของนายก รัฐมนตรี
I bet the tour guide didn't spell that out for you.
แสดงว่าไอ้เจ้าไกด์คงไม่ได้บอกนายสินะ
But don't worry,
แต่อย่าห่วงไปเลย
I'll set you up in the best hotel in town.
เดี๋ยวฉันจะพานายไปส่งที่โรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองเลย
Huh.
เบียร์
Welcome to Shady Woods, boy.
ขอต้อนรับเข้าสู่เชดี้วูดนะไอ้หนู มันเปิดแบบ จี ที เอ เลยอ่ะ <laughs> แต่เกมทำมาดูดีมากเลยเนี่ย
Caught by a small-town cop?
ถูกจับโดยตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยนะ
<laughs> I bet you're glad it's off the books.
เฮ้ยก็ว่าแล้วว่านายต้องเป็นแบบนี้
Sunrise Motel,
สไลด์โมเท ลห้องที่สอง
room two. If you can still sneak past one lazy guard, anyway.
ถ้าเกิดสามารถหนีจากกาดขี้เออกาดขี้เกียจได้อะนะ แสดงว่าคนที่เขาแหล่งข่าวน่าจะมีเส้นสายพอสมควรนะครับเนี่ย โอเคกด E เพื่อหยิบ ต่อไปหากระเป๋าในห้องเก็บของเหรอดูดีดูดีดูดีครับ นึกว่าเกมมันจะปั่นๆนะครับ แต่เหมือนจะไม่ใช่ ตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างเอ่ย หลอดไฟนะครับจะหมายถึงที่แสงสว่างแล้วก็มีเสียงดัง ถ้าเกิดเป็นไม่มีแสงหรือว่าเสียงเบาก็จะโชว์แบบนี้นะครับทำการ sneak เพื่อผ่านไป ตรงนี้เหมือนจะมีใครอยู่ไม่ว่าตรงนั้นไม่มีเนาะไปค่อยๆเดินไปเรื่อยๆดูครับ ต้องไปหากระเป๋าในห้องเก็บของแล้วห้องเก็บของมันคือห้องไหนอ่ะอันนี้ทางออกโอเค ห้องเก็บของอยู่ตรงนี้โอเค หากระเป๋าของตัวเองนะครับ ห้องเก็บของทำไมดูสกปรกใช่ไหมโอเคกระเป๋าเราอยู่ตรงนี้กด E เพื่อหยิบเป็นกระเป๋าระดับธรรมดานะครับ แล้วก็มีกุญแจออกประตูหลัง แม่วางพร้อมเชียร์ทำการใช้กุญแจออก โอเค แล้วก็มุดหนีออกไปง่ายดายเหลือเกินนะครับ <laughs> โจรมือใหม่นะครับปากุดเพ่นละจ้ากดชิปวิ่งได้ไหมโอเควิ่งได้ครับ ต่อไปรถคันไหนของเราอะโอ้ขึ้นรถบัส เอารถอยู่ต้องสองสามคัน โอเค ได้เวลาเข้าไปเขาบอกห้องที่สองนะครับ มีบริการลากรถมีจุด save มีลานจอดรถ ต่อไปห้องโรงแรมห้องที่สอง เปิดเข้าไปปั๊บ แล้วก็นอนเหรอ โอเคครับ โอ้เอาไว้ fast forward เป็นกลางวันและกลางคืน
You're still on the job.
นายยังทำงานไม่เสร็จนะ
Slow.
นายต้องแอบเข้าไปอีกครั้ง แค่รอบนี้ ต้อง
Cops have got your car on the lot.
อ่าต้องทำให้ดีกว่านี้
Grab it.
ทำการขโมยรถแล้วก็ไอ้รถจอดอยู่ที่ลานจอดรถ
Talk to Stack.
ตำรวจ
Set you up in this town.
อ่าฮะ ไปคุยกับสแต็กนะ เขาเป็นคนที่คุมเมืองนี้อยู่ สักอย่างนะครับ ต่อไปรถของเราอยู่ตรงโน้น รถของเราอยู่ตรงโน้น โอเค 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 ลานจอดรถตำรวจนี่คือเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ มันเข้าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าให้ทุบแล้วก็ปีนเข้าไป spacebar เพื่อปีน โอ้โห Assassin's Creed โอ้เข้าไปข้างในได้ฮะ อ๋อ สวิช กดปั๊บเพื่อเปิดประตู โอ้โห ตำรวจอเมริกายุค แปดสิบ นี่มาอะไรกันนี่ แล้วมึงนะครับกด E กด E เข้าไปข้างใน เพลงลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย แล้วผมต้องไปที่ไหนต่อวะ บาร์หกสิบหกเหรอ บาร์หกสิบหกนี่มันอยู่ตรงตรงตรงเนี่ยครับบาร์หกสิบหกครับเจอแล้ว The Merchant หกสิบหกต่อไปตรงนี้ เป็นป้ายจอดรถเมล์ถูกต้องและบาร์หกสิบหกอยู่ตรงนี้นะครับปะปะปะเข้าไปจอด <laughs> ขับผ่าเข้าไปเลยโอ้ยเหมือนจะมีแก๊งมอไซค์อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ สวัสดีจ้า ผมมาแล้วครับ
You're Jack.
เฮ้ยแจ็ค
I know by that look in your eye.
มองก็รู้เลยว่านายชื่อแจ็ค
You got that face like you're looking for Stacks.
เออหน้าตาของนายเหมือนตามหา The Stack เลย
Yeah, I know who sent you.
ใช่ ฉันรู้ว่าใครส่งนายมา
A thief.
ฉันต้องการโจร
A better one who doesn't sound like a hobo flipping over a trash can every time he goes around the back.
อ่ะฮะ ไม่ใช่โจรที่แบบดูหน้าตากระจอกกระจอกด้วย
Listen, 'cause I got you some shit for brains up in that there trailer park stole my bike.
ถ้าเกิดนาย ทำงานให้ฉันได้ดีแล้ว ก็ มันมีเอ่อ
It's a chopper.
ไอ้รถเทรลเลอร์ที่จอดอยู่ มันขโมยมอไซค์ฉัน
Go steal it back for me.
ไปอ่ะไปขโมยคืนมาฉันที
And don't get shot,
แล้วอย่าไปโดนยิงล่ะ
'cause I don't want no bullet holes on my chopper.
เพราะฉันไม่อยากให้มอไซค์ฉันมีรอยโดนยิงน่ะ คือเหมือนจะเป็นคู่อริแหละครับ มาขโมยมอไซค์เขาไป แล้วคือยังไงครับ อันนี้หน้าตาเหมือนตำรวจเกษียณนะครับ เอารถดาวแน่เลยครับ สวัสดีครับ โควาลสกี้เหรอครับ อ๋อ นี่ไงครับ เป็นรถดาวจริงด้วย ต้องการซื้อขายข้อมูลแล้วก็จบบทสนทนา อย่าเพิ่งนะครับ ทำภารกิจก่อน ทำภารกิจก่อน สวัสดีครับเจ๊ สามารถทำการซื้อเครื่องดื่มได้นะครับ อย่าเพิ่งครับใจเย็นก่อน <laughs> ส่วนไอ้เจ้านี่คือ
How you doing?
ใครนะครับ อ๋อ นี่คือ Stacks อ๋อ ไปขโมยมอไซค์คืนเหรอ งั้นหลักๆ คือต้องไปขโมยของจากภารกิจเหรอครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยมันอยู่ตรงลานจอดรถเหรอครับ อ่า มาขโมยมอไซค์คืน ต่อไปถึงตรงนี้ จะเจอจุดจอดรถอยู่ตรงนี้ ผมแวะจอดเข้าไปทางนี้แล้วกันนะจ๊ะ โอเค parking จุดนี้เหรอ เอาจอด เราสามารถนอนหลับได้ การจะทำการเข้าไปขโมยของต้องพยายามหมั่นดูว่าเออช่วงเวลาที่เจ้าของที่หรือเจ้าของบ้านไม่อยู่นะเป็นยังไง รอโจบ๊อบหรือว่าเจ้าของรถนะครับผมเขากลับมาตรงนี้ก่อน งั้นต้องทำการนอนไปตื่นตอนกลางวันคือเจ็ดโมงเช้าแล้วกันครับ ไปยาวปึ๊บ นั่นไงครับออกมาแล้วครับโจบ๊อบ stealth ฝึแกโจบ๊อบ นั่นไงโจบ๊อบ หลักๆนะครับผมตัวเจ้าของพื้นที่นะครับเขาจะมีระยะเวลานะครับที่เขาจะอยู่บ้านและไม่อยู่บ้านนะครับต้องทำการ mark เวลาและสังเกตพฤติกรรมนะครับพยายามเข้าไปตอนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยที่สุดนะครับไม่งั้นเขาตามตำรวจแล้วจะงานเข้าเอาเขาจะอยู่ตั้งแต่เวลานี้นะครับแล้วจะไปสุดตอนฟ้ามืดนะครับอันนี้แสดงว่าเป็นแถบเวลานะครับอ๋อเข้าใจแล้วมาครับนอนตื่นแล้วก็นอนต่อ <laughs> ได้เวลาใส่ชุดปลอมตัวเปลี่ยนชุดเหรอครับเสื้อผ้าสำหรับแอบลักเล็กขโมยน้อยตอนกลางคืน เปลี่ยนใส่ปั๊บโอเคหน้าตาดูเหมือนโจรขึ้นเยอะแสดงว่าเกิดเข้าไปใน character โอ้โหความน่าสงสัยร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ได้เวลาปีนเข้าไปสินะอาจัดไปจัดไป เท่ากับเกมนี้ไม่เน้นทำลายร่างกายนะครับเน้นเข้าไปเงียบๆแล้วออกไปเงียบๆนะครับเข้าไปด้านหลังหามอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไปเผลอๆมันไม่ได้ถูกขโมยหรอกครับอาจจะไปติดหนี้เขาแล้วเจอเขายึดคืนนะครับเลยจะไปปล้นคืนกลับมา สักอย่างสองอย่าง โอเคครับ
I guess I should steal something while I'm here.
ฉันคิดว่าฉันควรจะขโมยสักอย่างขณะที่อยู่ที่นี่ ไม่ใช่แค่ขโมยรถ แต่ต้องการสักอย่างติดไม้ติดมือไปด้วย โอ้นั่นมีคนอยู่ บิลลี่ บิลลี่จะเฝ้าตอนเวลากลางคืนนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นได้เวลาแอบเข้าไปข้างในนะครับ มีพิซซ่า มีเก้าอี้ ในนี้ไม่มีใครเลย ปิดประตูได้ไหมวะ ได้เวลาหาของที่น่าจะมีราคา บุหรี่ เก็บ ทำไมขโมยได้แต่บุหรี่อย่างอื่นไม่ได้หรอหาต่อหาต่อแก้วน้ำ เงิน แปด ดอลโอเค ไอตรงไอติมเก๊ะ search ได้โอ้เปิดไปเก๊ะๆเลยเหรออุ้ยดูดีนะเนี่ย ต้อง search ให้หมด <laughs> งานโจรมากระทะก็มีกูเอากระทะเลยละกัน ต่อไปตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย กลาโมโฟนเหรอครับ น่าจะเป็นเครื่องเล่นซีดีมั้งครับในยุคโน้น ขโมยปั๊บถูกต้อง เงิน แปด ดอลลาร์ถูกต้อง Skechers Toy นี่มัน <laughs> ใครเคยเล่นไหมครับ ไอที่วาดเขียนของเด็กอะครับ จะทำให้ลูกแกหมดอนาคตในการเป็น artist นี่แน่ <laughs> นี่เราเร็วขนาดดับอนาคตเด็กคนหนึ่งเลยเนี่ย <laughs> ได้เวลาไปดูนะครับผมว่าใน Bob Container เป็นยังไง Trespassing อ้อมทางนี้ไปปะว่าทางนี้อ้อมได้ทางนี้อ้อมได้ทางนี้อ้อมได้ อ๋อต้องมาทางนี้โถ มาละไม่น่ามีใครครับ อ๋อเจอแล้วครับขุมสมบัติของเราก่อนเข้าไปขอแวะเด็ดของเพิ่มเติมหน่อย อันนี้บ้านไม่ใส่ของนะครับ บ้านร้างอ่าโอเค ส่วนบ้านหลังนี้ไม่มีประตู เฮ้ยเอ้ยมีคนอยู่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 งั้นติดไม้ติดมือแค่นี้พอนะครับ ต่อไปเอาอะไรได้บ้าง เชี่ยมองข้างหลังก็รู้ว่า
I won't be driving this off into the sunset.
โจร ฉันคงขับออกไปแบบนี้ไม่ได้แน่ๆต้องไปบอกสแต็กแล้วกันว่าตอนนี้มอไซค์โดนรื้อหมดแล้ว
Better go tell Stacks his bike is a pile.
แล้วผมขโมยแม่แรงกลับไปได้ไหมอ่ะ โอ้ยแบตโอ้ที่ปิ้งขนมปัง อู้บุหรี่อู้ไปละครับไปละไปละปีนละ จบหนึ่งภารกิจ mission complete ได้กระทะได้บุหรี่ได้ที่ปิ้งขนมปังอู้แต่ว่าได้ดีทำไมอ่ะถูกเห็นเหรอสงสัยน่าจะ stealth ไม่เนียนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับกลับไปหาสแต็กอีกรอบมาคุยกับสแต็กก่อนนะครับมอไซค์โดนรื้อส่วนจะไปเคลียร์กันยังไงก็แล้วแต่พวกนายแล้วกันมาแล้วสวัสดีครับสแต็กผมมีเงินติดตัวตั้งสามสิบเอ็ดแต่ผมพอจะซื้อข้อมูลทุกอย่างแล้ว
How you doing?
เป็นไงบ้างพวกมีข่าวร้ายอะพวกคือมอไซค์ของนายอะโดนรื้อไปเป็นชิ้นดีเลย
Son of a bitch.
สารเลวเว้ย
Well,
ยังไงฉัน ก็ไม่ได้มอไซค์คืนแล้วสินะ
if I can't have my bike, I want me some justice.
แต่ฉันอยากได้ความยุติธรรม
Go steal me whatever.
ไปขโมยของ มัน
You get me from them the fair market value of my bike.
อะไร ก็ได้ เอาให้มันได้ราคาเดียวกันกับมอไซค์ ฉันละกัน
And break something while you're there.
ฉันจะนั่งพักอยู่ตรงนี้ก่อนละกันนะโอเค ไปขโมยของมันเหรอเราสามารถขายของที่ขโมยมาได้ที่ร้านโรงรับจำนำอ่า get ละ get ละ get ละเอ่อไม่ใช่ของผิดกฎหมายนะครับไม่ใช่ของไม่ดีนะครับพอดีไปเจอกระทะอยู่กลางถนนครับก็เลยหยิบมาของเล่นเด็กนี่พอดีของหลานครับสวัสดีนี่นายมาขายหรือมาซื้ออะไรเนี่ยฮะอ่าพอดีว่าคุณมีอะไรขายหรือเปล่าเขามีคอร์สราคาสามสิบสามารถใช้ในการพังประตูได้ห้า ห้ากระทะเครื่องเล่นซีดีของเล่นเด็กที่ปิ้งขนมปังเทปและกระทะ โอ้ยดูดีว่าแต่ผมขอซื้อค้อนคุณได้ไหมครับไหนๆก็ไหนๆนะครับจะได้เอามาตีประตู แบบไม่มีการยืนยันว่าคุณจะซื้อหรือเปล่ากดปุ๊บไปปั๊บเลยเหรอ ก็นับว่าดีขอบคุณครับไว้เจอกันต้องกลับไปที่จุดเดิมเพิ่มเติมคือต้องไปทำการขโมยมอไซค์คืนใช่ไหมครับหรือไปทุบมอไซค์เขาผมว่าขโมยละมั้งโอเคไปงั้นงั้นต่อนะครับโอเคได้เวลานะครับภารกิจเดิมเพิ่มเติมคือโอ้ผมมีค้อนแล้วครับเดี๋ยวลองไปตีตรงประตูบ้านดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจะเข้าไปขโมยกระทะในบ้านแกกด F ใช้ค้อนตี ตีต้องเล็งอ๋อต้องเล็งต้องเล็ง ลูกบิดให้ถูกด้วย อ่าตีตัวลูกบิด โอ้โหโจรจัดๆรอบนี้เอาแรง S นะครับไม่ให้ใครพบเห็นนะครับ งานเนียนนะครับงานเนียน ตรงนี้แสงสว่างเข้าไปข้างในไม่เป็นไร ของชิ้นใหญ่นะครับจะไม่สามารถใส่กระเป๋าได้นะครับต้องทำการแบกออกไปนะครับให้เอาไปเก็บที่หลังรถนะครับผมอ่างั้นฉันทำการหยิบ ตรงนี้ไป แล้วโอ้ไม่สามารถกดนั่งยองได้นะครับเกิดเป็นแบบนี้อ๋อยังดีนะครับที่ตีประตูนะครับซื้อค้อนมาคุ้มหน่อยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับผมต้องเดินผ่านบ้านในบิลลี่นะครับน่าจะงานหยาบน่าดู โอเคถึงรถเรียบร้อยทำการใส่ไว้ที่กระโปรงหลังเป็นแบบแล้วก็ใส่ไว้เป็นแบบนี้ ได้เวลาไปแล้วเอาของไปขายของร้อนของร้อนต้องรีบปล่อยอยู่นานไม่ได้เอาของมาให้แล้วจ้า วางเป็นแบบนี้นี่เอาของมาให้ แล้ว
I heard about what you done over there, and I like
ฉันได้ยินที่นายทำซึ่งฉันชอบมาก
That's good,
ทำได้ดีเลย
'cause I got more work for you over.
อันนี้เหมือนจะให้ไปขโมยของต่อนะครับผมบนรถนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งซีดานะครับผมให้ขโมยเหมือนจะเป็นซีดีเพลงเหรอครับสักอย่างหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งนี่มันอยู่ตรงไหนนะ อ๋อตรงนี้นะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งน่าจะเป็นรถเหรอครับหรือว่าเป็น trailer ขึ้นไปทางนี้เลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบไปตรงนี้จัดไปนะครับเพลินๆยาวๆครับเกมนี้เล่นเพลินมากต่อไปเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งเหรอมีอะไรบ้างโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เหรอครับเจ็ดศูนย์หนึ่ง ไวนิลโอ้ผมนึกว่าเป็นรถเหรอครับเอาเป็นบ้านเหรอเจ็ดศูนย์หนึ่ง งั้นเจ้าของบ้านอยู่ไหนอะครับถ้าเข้าไปตอนนี้มันจะมีพิรุธไหมอะ คำเตือนเจ้าของบ้านจะทำการโทรเรียกตำรวจถ้าเกิดเจอว่ามีเราเข้าไปที่บ้านเขาเพื่อความแนบเนียนครับเออลองเข้ามาดูสักสักหน่อยก็ไม่เสียหาย มีคนอยู่บ้านไหมครับฮัลโหล ก๊อกก๊อกอ๋อเจอละ โทมัสอยู่ที่บ้านไม่อยู่เวลากลางคืนจัดไปนะครับได้เวลาเตรียมตัวขโมย <laughs> โดนโจรเพ่งเลงแล้วมันจะเป็นแบบนี้แหละนะ แกเสร็จฉันแน่โทมัสแกเสร็จ มันอยู่หน้าบ้านนี่หว่าโทมัส แกมาอยู่หน้าบ้านได้ยังไงโทมัสมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้สิมันน่าอยู่บ้านคนเดียวมั้งครับโทมัสเนี่ย เอาละจ้ะมันจะปลิ้นทุกอย่างของแก ทุกสิ่งทุกอย่างเอามาให้หมดเริ่มที่มันเสียงดังนะครับการใช้ค้อนตีเนี่ยไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ได้ยินเสียงกัน ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้ว้าวถ้าเกิดว่าวตีป๊อกมันจะได้ยินเสียงเหรอ ว่าถ้าตีพลาด เสียงดังมากครับ โอเคได้เวลา loot ของกาต้มน้ำไม่จำเป็นเงินสดเอาเงินสดก่อนครับตอนนี้เน้นเงินสดแล้วก็เน้นภารกิจก่อน อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้เรดิโอ วิทยุ แล้วก็เงินสด โอเคเข้าไปในบ้านก่อนนะครับเข้าไปในห้องก่อน ของมีค่ามักอยู่ในห้องนอนครับบุหรี่น้ำหนักเบา แล้วนั่นแผ่นไวนิลสินะ อ่าไวนิล for stack ต้องการสี่อันอ่าโอเค เนี่ยครับผมแผ่นไวนิลเพลงหายากนะครับ แต่ว่า stack ดันรู้นะครับผมว่าบ้านบ้านคนอื่นมีนะครับแหล่งข่าวครับแหล่งข่าว ขโมยเงินขโมยเงินขโมยเงินอ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ข้างๆกัน ครบแล้วครับเอาไวนิลไป stack ครับต่อไป gramophone เรียบร้อยครับของใกล้เต็มเป๋าละ เที่ยงคืนสามสิบนาทีครับโอเคอุ้ยทีวีทีวีใหญ่มาก ทีวีใหญ่มากห้องน้ำไม่มีอะไรครับงั้นเรา <laughs> คนโลภมากกูหิ้วทีวีเลยแล้วกัน เฮ้ออ่าตุกเจอแล้วไม่เอาโจรไม่เน้นปะทะโจรไม่เน้นปะทะด้วยความโลภมากเพราะทีวีเพราะทีวีเพราะทีวีไม่ ไม่ ไม่ตำรวจมาแล้ว ฟากนี่ไงฟ้องครูแล้วนี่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 หลบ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 ไปหลบที่บาร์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 ที่บาร์มีถังขยะจำได้ เชียร์แล้วลบมากอยากได้ทีวีมันได้ยินเสียงเฮ้อถังขยะถังขยะมีที่หลบไหมนี่ไง กูโดดเข้าไปแล้วนะ โอ้ดีละได้ได้หมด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 ทุกอย่างวู้วู้วู้แต่แรงแรงดีครับกากจัดเลย level up ด้วยอันนี้เป็นเรื่องของเรี่ยวแรงครับประหยัดพลังงานเรื่องเก็บกระเป๋าให้พื้นที่มากขึ้นใช้ของที่พังยากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะรับรู้ถึงตัวตนของเจ้าของบ้านได้นะครับผมกับอันนี้นะครับผมรู้ราคาของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นเพิ่ม sharp sense ดีกว่าครับเพิ่มเติมเรื่องการรับรู้ตัวตนนะครับผมของเจ้าของบ้านเขาเรียกประสาทสัมผัสมันแหลมคมได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าลดการกลายเป็นโจรโอเคส่ง quest จะส่ง quest โอ้ย cutscene โอ้โหลิดมันเลยลิดมันเลย ดีที่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับไม่งั้นมันจะดูโจรมากเลยนะ สบตากันละสบตากันละ หวดแม่งโอ้หวด โอเค เก่ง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 